ง ตามที่เราเห็นในข่าวเนาะวัดดังนะคะ ริมฝั่งแม่น้ำท่าจีนเนาะเป็นวัดดังวัดเก่าวัดแก่นะคะ ไม่มีใครนึกว่าจะเกิดเหตุการณ์เช่นนี้เนาะ ขอบคุณแม่น้องท็อปเนาะจ้ะป้าบัวมา เปิดค่าการมองเห็นจักข้าวแนเด้อจ้ะเนาะขอบคุณพี่ๆน้องๆ16ท่าน3ไลค์เด้อค่ะเด้อที่เขามาให้กำลังใจป้าบัวเนาะจ้ะเนาะก็ขอบคุณทุกๆกำลังใจเลยนะคะค่ะก็วัดที่เรา ได้ยินชื่อเสียงเนาะ 2-3 วันมานี้ค่ะที่มีข่าวเนาะเมื่อวานนี้ช็อกเลยนะคะอยู่ๆก็ขึ้นมาว่าอะไรอะอมเงินวัด300ล้านแต่พออ่านไปอ่านมาบอกไม่ใช่300ล้านนะมากกว่า300ล้านป้า ติโถเนาะเนี่ยแหละค่ะแล้วก็มีบางคนนะคะป้าบัวไถไปหน้าเพจไหนหน้า ฟีดไหนนะคะก็มีแต่ข่าวนี้แล้วเขาก็บอกว่าหมดศรัทธาพระแล้วไม่อยากจะไปวัดแล้ว ไม่อยากจะทำบุญกับพระแล้วเสื่อมแล้วแบบสารพัดสารพันนะคะที่จะมีความรู้สึกที่ไม่ดีต่อพุทธศาสนาค่ะป้าบัวก็อยากจะให้ทุกท่านได้ฉุกคิดนะคะหยุดนิดนึงนะคะแล้วก็ลองฟังนะคะ อันนี้เป็นข้อความเป็นบทความซึ่งท่านเขียนไว้นานแล้วนะคะพระสมเด็จพระพุทธโฆษาจารย์นะคะหรือนามเดิมของท่านก็คือปอ.ประยุตโตนะคะท่านเป็นเรียกว่าเป็นปราชญ์ทางพระเนาะนะคะท่านก็เขียนออกมาเตือนใจนะป้าบัวไปอ่านเจอเมื่อวานนะมันเด้งเข้ามาในไลน์ของป้าบัวเนาะป้าบัวไปอ่านเจอใช่นะเราอย่าไปเหมารวมนะคะท่านบอกว่า สภาพความเสื่อมในปัจจุบันนี้นะคะญาติโยมก็พูดกันเยอะว่ามีข่าวร้ายต่างๆมากมายนะคะไม่ว่าจะเป็นเรื่องราวต่างๆเกี่ยวกับวงการสงฆ์เนี่ยค่ะท่านก็เลยบอกว่าเรื่องอย่างนี้เนาะพระสงฆ์ก็ควรจะเอามาพูดบ้างไม่งั้นญาติโยมก็จะเป็น ผู้พูดฝ่ายเดียวเหมือนกับการนินทาพระอะไรประมาณนั้นนะท่านว่าเนาะ แต่ถ้าท่านนะคะเอามาพูดบ้างท่านในฐานะที่เป็นพระอาวุโสเนี่ยเอามาพูดบ้างในฐานะที่เป็นผู้รู้เรื่องทางธรรมพูดในทางแนะนำและหาทางแก้ปัญหาก็จะได้มีทางช่วยกันให้รู้จักการวางใจให้ถูกต้องค่ะทุกคนเนาะ วางใจยังไงเขาบอกว่า เพราะว่าพวกเราเนี่ยพุทธศาสนิกชนเนี่ยจะได้ช่วยกันป้องกันนะคะซึ่ง แต่ละคนก็มีหน้าที่นะคะมีหน้าที่ในการจรรโลงพุทธศาสนานะคะมีหน้าที่ในการป้องกันพระพุทธศาสนาเนาะนะคะ ท่านก็แบบโหได้ข่าวมาเยอะท่านปอประยุตโตท่านเป็นนักอ่านนักเขียนนักแล้วก็นักวิเคราะห์นะคะแต่ท่านเป็นพระนะคะอยู่ในสมณเพศเนาะเก่งมากๆเลยท่านบอกว่า ท่านก็ พอท่านได้อ่านข่าวได้ฟังข่าวที่พระประพฤตินอกรีตพระนู่นนี่นั่นแล้วนะคะ ก็มีคนจะพูดว่าพระไม่ดีพระเสียหายพระหลอกลวงพระเหลวไหลพระไม่น่านับถืออันนี้โยมพูดนะคะ ทีนี้ ก็เลยจะพานไปถึงแบบว่าไม่เอาละไม่นับถือละศาสนาพุทธอะไรประมาณนี้นะคะ จะเลิกนับถือศาสนาพุทธแล้ว ท่านก็ให้ข้อคิดอย่างนี้นะคะว่าที่จริงนะคะ ที่จริงแล้วพระพุทธศาสนาเป็นของพวกเรานะคะเป็นของเราชาวพุทธไม่ใช่เป็นของพระองค์นั้นพระที่ทำความผิดหรือพระที่เหลวไหลพระที่ประพฤติไม่ดีไม่ใช่พระพุทธศาสนาเนี่ยเป็นของ ชาวพุทธทุกคนเรามีสิทธิ์เป็นเจ้าของนะคะ ทีนี้ พุทธบริษัทก็จะต้องมีหน้าที่นะคะมีหน้าที่ปฏิบัติให้ถูกต้องตามหน้าที่ของพุทธบริษัทนะคะซึ่งถ้าเป็นพระ พุทธบริษัทก็จะมีอุบาสกอุบาสิกาภิกษุแล้วก็ภิกษุณีสี่เหล่านี้นะคะก็คือพุทธบริษัทนะคะ คือต้องปฏิบัติหน้าที่ของตนเองนะคะแต่ละท่านเนี่ยเนาะแต่ละเขาเรียกว่าแต่ละอะไรอะ บวกก็ลองเล่นไอ้